สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกม identity V นะคะ
รอก่อนกำลังเข้าอยู่
ก็ มาอยู่กับ name Nicha Nachi นะคะโอเคเขาเชิญมาแล้วไป กำลังถ่ายคลิปอยู่เลยอยู่ดีมีคนชวนมาพอดีนะคะ
นึงเดี๋ยวหา ให้รามก่อน
เราก็จะมาเล่นธรรมดานะคะเราไม่ได้มาสุ่ม skin อะไรเพราะเราไม่มีตังค์
เฮ้ยราม
ฉันจะไม่เป็นราชา
ราม เข้าเข้าเกมมาดิเข้าเกมมาอ่ะเดี๋ยวพี่เข้าก่อนแล้วกัน
ฉันเป็นราชาแล้วโคตรแบบ ไม่ไม่ได้
อ่ะไม่กูเข้าก่อนกูเข้าเนี่ย
พร้อม ฉันจะเป็นผู้ติดตาม
โอ้บิ๊กแมนเอ็กดีว่ะ
เข้าร่วมทีมในฐานะไม่ได้เป็นอัศวิน
รามรามรามเข้าตามพี่แล้วก็ให้มีเข้าตาม
การรับสมัครเพื่อนร่วมทีม
อยู่อยู่อยู่สีขาวนะอยู่สีขาวนะ
อ๋อ อัศวิน อัศวินนี่นะคะเรา
เสื้อสร้างบ้านนะ
เราจะมาสุ่มอัศวินกันนะคะ
เข้ามาดิ
แล้วก็
คนจนเลยตอนเนี้ย
เราดูโจรสุดเลย โอเคเราจะกดเตรียมพร้อม อ้อลืมไปอันนี้ช่อง name Nicha Nachi นะคะ ไม่มีชื่อช่องจะตั้งแล้ว
ช่วงนี้พี่ออกจากบ้านไม่ได้นะราม ราม
อือ
ช่วงนี้พี่ออกจากบ้านไม่ได้
เราจะเป็นผู้ติดตามให้เธอเองนะคะ
บ้านไม่ได้นะรามต้องลงโทษนะ มาเข้ามาแล้ว
โอเคค่ะมาแล้ว
เอาเอาได้นะโชว์โชว์เทนนี่รามนะโชว์ของรามราม
เราจะเบาเสียงหน่อยนะคะ
นี่ใครวะ
ใช้ตัวอะไรดีอันนี้จะเป็น นักเต้นหญิงนะคะ
รามรามโชว์ของ
ไม่ใช่ โอเคค่ะทุกคนเราจะเล่นนักบทหญิงแล้วกัน ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานแล้วอยากเล่น
ไอ้ไอ้อังเดเข้าตามกูมา
โอเค
วิ่งวิ่งเข้าตามมา เดี๋ยวเข้าตามพี่เข้ามา
ค่ะ เราจะเล่นเป็นนักบทหญิงแล้วกันเนาะโอเค กดพร้อมเลย ฉันเป็นนักบวชหญิง
ร้านพี่ร้านพี่สร้างเลยนะสร้างประตูเชื่อมไหมนะเดี๋ยวพี่เป็นคนมาปักเองนะ
นักบวชหญิงคนนี้อ่านไม่ไร้ประโยชน์
พี่สร้างของไว้
นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะคะ โอ้ย
ให้อังเดให้วิ่งด้วยอ่ะ โอเค เอาลาม
เออ
อุ้ยลาม มีคนมีคนมีมีคนมีรถด้วย
เร็วเร็วเร็ว เราจะถ่ายไปยาวๆเลยนะคะแต่ไม่รู้ตอนตัดต่อจะขี้เกียจไหม
อุ้ยพี่พี่ขับรถ
แต่ก็เนาะ ก็จะยอมตัดต่อเพราะอยากลงคลิปเพราะว่าตอนนี้นะคะเราลบคลิปออกไปหมดเลยเดี๋ยวจะมีคนเลิกติดตาม โอเคไปครับ ไปไป
พี่สร้างที่ล้อมพี่พี่สร้างที่ล้อมรอบรอบมาใช่ปะ
เราเป็นผู้เอ้ย ติดอะไรเนี่ยเราเป็นผู้ติดตามที่ดีนะคะ
สร้างหลังคาก่อนสร้างหลังคาสร้างหลังคาก่อน
บอกเลยนักบวชหญิงนี่อย่าไว้ใจเรื่องการปั่นไฟนะคะแต่ว่า
โอเค เอาเลย
เราเนี่ยไว้ใจได้เลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมืออาชีพการปั่นไฟเลยค่ะ
เอ๊ะเข้ามาเข้ามา
นะคะ
เข้ามาเข้ามา
เออ กดไม่โดนแต่ก็ไม่ช็อตหนา เสียงเป็นไรเนี่ย ทุกคนผู้ไล่ตรงนั้น
แล้วขอเข้ามา
ผู้ไล่ตรงนั้นกันดีกว่า มานี่สิ เฮ้ย เฮ้ย มานี่ ยังอีก ยังยังจะมีหน้าปั่นต่อนะคะคุณ ไปค่ะ ไป มาแล้วบอกให้ไปตั้งนานแล้ว บอกให้ไปตั้งนานแล้วบอกให้ไปตั้งนานแล้วไม่ฟัง อุ้ย เฮ้ย อะไรมันคืออะไรไอ้ตรงเนี้ย ต้องอยู่เขาต้องเข้าไปใกล้เหรอถึงจะดูได้ นี่ไงเอา ถอนการทิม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 แทง โอ้ยอย่านะ ฉันขอถอนก่อนสิ
เข้ามานั่งเลยอ่ะตอนนี้สร้างบ้านไปแล้วอ่ะเข้าเข้ามานั่งมา
โอ้ย
ของเยอะ
ขอพักก่อนเลย เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อดังเด้อดังเด้อ ดูบีดูนารีดูดีเออมาช่วยหน่อยไม่ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวจุกกันไปก่อนนะเธอ ฉันขอสร้างก่อน จะมีใครเปิดรับไหมเอ่ย ไม่มีใครเปิดหรอกไม่มีใครรับ โอ้โหเราไปรับอะไรตรงนั้นเนี่ย
แต่ว่า
โดน
โอเคลาม
อุ้ยทำไมหน้าตาเธอเป็นอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยกลับไปก่อน
ขอโทษค่ะ
อุ้ยทุกคน มันมันมีคนมา
ชุบแล้วหน่อยเธอ เออ
กลับไปอ่ะ โอเค
โอเคเราปล่อยให้ ราชา ต้องโดนเอาทิ้งเราไปแล้ว ปล่อย ปล่อยจ้า ปล่อยจ้า อย่าให้ราชาต้องล้มเอาเอาล้มแล้วอย่าให้ราชาต้องล้มล้มแล้ว เฮ้ย ไปซะ ได้นี่แหละ ฉลาดค่ะฮ่า ย่า โอ้ my god โอ้ my god ไป